ยิ่งถ้าหากว่าราศีมีนคนใด แต่ไหนแต่ไรมาคุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลคนรัก แต่พอมีเรื่องบาดหมางใจกัน คนรักเทความดีของคุณทิ้งไปหมด มันน่าน้อยใจมากใช่ไหมคะ ความดีของคุณแต่เก่าก่อน ไม่สามารถซื้อใจคนรักได้เลย ถ้าราศีมีนคนใดกำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้ คุณรู้สึกกดดันบีบคั้นจิตใจมาก เพราะคุณทนไม่ได้กับการที่คนรักบังอาจมาปีนเกลียวและไม่รู้จักสำนึกที่แต่ก่อนคุณเคยดีกับเขา สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายนค่ะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ มีจุดประสงค์อ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์เพื่อเจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาคลิปจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรัก สมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่ หากสนใจคลิปนี้ชมเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ
อาจารย์ขอกำลังใจจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ ติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา อาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากๆนะคะ เอาละชาวราศีมีน เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน เรื่องมีอยู่ว่า ถ้าก่อนหน้านี้ชาวราศีมีนคนใด เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับคนรัก ทุกวันนี้คุณหวังว่าสักวันหนึ่งขอให้คุณเอาชนะคนรักได้ ตั้งแต่มีเรื่องบาดหมางใจกันจนถึงวันนี้ คนรักแสดงอำนาจบาดใหญ่กับคุณ ทุกวันนี้แทบไม่เห็นหัวคุณแล้ว ทุกวันนี้เขาปีนเกลียว ราวกับว่าเขาเหยียบอยู่บนไหล่คุณ และอีกไม่นานคงปีนสูงกว่านี้ ถึงวันนั้นคุณคงทนไม่ได้ แค่ทุกวันนี้คุณก็แย่อยู่แล้วคุณได้รับความกดดันบีบคั้นจิตใจมาก ยิ่งถ้าหากว่าราศีมีนคนใด แต่ไหนแต่ไรมาคุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลคนรัก แต่พอมีเรื่องบาดหมางใจกัน คนรักเทความดีของคุณทิ้งไปหมด มันน่าน้อยใจมากใช่ไหมคะ ความดีของคุณแต่เก่าก่อน ไม่สามารถซื้อใจคนรักได้เลย ถ้าราศีมีนคนใดกำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้ คุณรู้สึกกดดันบีบคั้นจิตใจมาก เพราะคุณทนไม่ได้กับการที่คนรักบังอาจมาปีนเกลียวและไม่รู้จักสำนึกที่แต่ก่อนคุณเคยดีกับเขา เมื่อเราพูดถึงพฤติกรรม dark side ด้านมืด ราศีมีนบางคนอาจกำลังเผชิญ พฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรัก ซึ่งคุณอยากจะปราบเขาลงให้ได้ ก็เพราะพฤติกรรม dark side ด้านมืดของเขานี่แหละ ที่มีพฤติกรรมเหมือนเป็นคนหลงตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเผลอทำผิดพลาดให้เขาเห็นเพียงแค่ครั้งเดียว แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องน้อยนิดก็ตาม แต่เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็กล่าวโทษคุณอยู่นั่น ไม่จบไม่สิ้น ชอบพูดจาซ้ำเติม ขยี้ความผิดของคุณให้มันรุนแรง จะเอาเป็นเอาตายกับคุณให้ได้ ทำราวกับว่าเหมือนไม่ใช่คนรักกัน ซึ่งคุณทนไม่ได้เลยที่โดนกระทำแบบนี้ แน่นอนทุกเมื่อเชื่อวัน คุณอยากจะเอาคืนคนรักให้ได้ อยากเอาชนะเขาให้ได้ ราศีมีนดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้สิคะ ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ชนะขาดลอยจนเขาพูดไม่ออก เถียงไม่ได้เลยทีเดียว ต้องทำถึงขั้นนี้เลยถึงจะเรียกว่าชนะ แต่ในความเป็นจริงตอนนี้ ยังไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะคนรักได้หรอก ในเมื่อว่าทุกวันนี้ คนรักมีอำนาจเหนือคุณ ไม่ว่าเขาพูดอะไรมา คุณเถียงเขาไม่สู้ และไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ทุกวันนี้อยู่ภายใต้การครอบงำของคนรัก เถียงเขาไม่ได้ งัดข้อต่อต้านเขาไม่ได้ เมื่อคุณตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ คุณถามตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่า คุณจะอยู่กับเขาต่อไปยังไงเนาะ แล้วความสัมพันธ์แบบนี้มันรักกันตรงไหน แต่ถ้าคุณคิดว่าจะจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ คุณก็ไม่อยากให้ถึงขั้นนั้น ใจคุณต้องการเพียงแค่ว่า อยากให้คนรักลดลาวาศอกให้คุณบ้าง อย่ามาครอบงำ อย่ามาควบคุมชีวิตคุณเกินไป แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ทุกวันนี้ยังอยู่ภายใต้อำนาจของคนรัก และไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึก ในความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าวันนี้คุณยังไม่สามารถเอาชนะคนรักได้ ฉะนั้นคุณต้องมีความอดทน ทนกับสถานการณ์นี้ไปก่อน ซึ่งมันก็ยากอยู่ใช่ไหมคะ คนเคยเป็นตัวของตัวเอง มิหนำซ้ำคุณยังเคยดูแลเขา เคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขามาก่อน การที่คุณเคยดูแล เคยช่วยเหลือเขา คุณแทบจะกลายเป็นผู้นำชีวิตให้เขา แต่พอมาวันนี้เขากลายเป็นผู้นำชีวิตคุณ เขาไม่ให้เกียรติคุณ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ราศีมีนทนไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะทนไม่ได้ แต่ตราบใดถ้าคุณยังไม่เลิก ถึงคุณทนไม่ได้ก็ต้องทนค่ะ สุดท้ายชาวราศีมีนคะ ถ้าเวลานี้ราศีมีนมีปัญหาชีวิต อาทิการเงินคุณขัดสน หรือมีปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเหล่านี้มาริดรอนความสามารถของคุณ ถ้าหากว่าคุณมีการเงินคล่องตัว คุณอาจทำอะไรได้มากกว่านี้ ถ้าเป็นแบบนี้ราวกับว่า ราศีมีนจำเป็นต้องทนคนรัก เพราะคุณอาจพึ่งพาคนรักอยู่ก็ได้ คุณเลยต้องทนเขา และก็ดูเหมือนว่าคุณยังแก้ไขปัญหาชีวิตยังไม่ได้ ดังนั้นราศีมีนจึงคิดว่าถ้าการงานการเงินคุณดีขึ้น คุณคงไม่ทนเขาอยู่แบบนี้หรอก แต่เวลานี้คุณอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก เจอสถานการณ์ประเภทว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ไหนจะมีปัญหาชีวิตทั้งเรื่องการงานและการเงิน แล้วยังต้องมามีปัญหากับคนรักด้วย แถมยังทำอะไรเขาไม่ได้ เลยกลายเป็นว่าชีวิตของชาวราศีมีนบางคนตกที่นั่งลำบาก แล้วก็ได้รับความกดดันบีบคั้นจิตใจมาก สุดท้ายชาวราศีมีน เวลานี้ทำอะไรไม่ได้ค่ะ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือทนให้มากที่สุด แม้ว่าคุณจะขอร้องให้คนรักสงสาร ลดลาวาศอกให้คุณบ้างเถอะ แต่ดูเหมือนว่าคนรักไม่แคร์ และเขาก็ต้องการให้คุณเชื่อฟังเขา อย่างัดข้อต่อต้านเขา เอาละราศีมีนคะ ในขณะที่คุณตกอยู่ในสถานการณ์ ถูกกดดันบีบคั้นจิตใจแบบนี้ เดี๋ยวเรามาฟังคำชี้แนะจากเทพคิวปิดกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ ให้แก่ชาวราศีมีนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมีน Worth waiting for ดีใจกับชาวราศีมีนด้วยนะคะ เทพคิวปิดแนะนำว่ารอไปก่อนค่ะ แต่มันจะคุ้มค่ากับการรอคอย อีกไม่นานชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ ไพ่ใบนี้เหมาะสำหรับราศีมีนที่ยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรานะคะถึงคุณจะโกรธโมโหคนรักแค่ไหน แต่คุณยังมีสายใยความผูกพันกับเขา ประเด็นมันอยู่ตรงที่คุณทนพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณอ่อนแอกว่าเขา คนรักปีนเกลียวอยู่เหนือคุณทันที พอพูดแบบนี้ขอให้ราศีมีน ตระหนักถึงจิตวิทยา ราศีมีนสามารถหาความรู้เพิ่มเติม จากโค้ชจิตวิทยา สมัยนี้มีเยอะแยะนะคะคุณก็เอาคำแนะนำจากโค้ชจิตวิทยามาฝึกค่ะ เพื่อให้คุณสามารถรับมือกับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนเป็นโรคหลงตัวเองให้ได้ เมื่อคุณเข้าใจจิตวิทยาแล้ว คราวนี้แหละคุณได้ชนะคนรักสมใจค่ะ เอาละราศีมีนคะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิก เราจะกลับมาดูกันใหม่ในเดือนหน้า เราจะมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่สำหรับคืนนี้ราศีมีนอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพื่อทำจิตใจให้สงบ ขจัดพลังงานด้านลบที่รับมาในวันนี้ออกไปให้หมดนะคะ พร้อมรับพลังงานด้านบวกที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ แล้วเรากลับมาพบกันเดือนหน้านะคะ